สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึงเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวเนาะงวดประจำวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเรามาดูผลของวันที่หนึ่งกันก่อนนะคะ วันที่หนึ่ง อ่าวันที่หนึ่งนะคะแอดให้เด่นไปที่ ศูนย์ สอง แปด วิ่งรูดที่ศูนย์นะคะ อ่ามาดูกันน้อยเฉพาะกิจนะคะ สี่ เจ็ด หก ล่าง หนึ่ง ศูนย์ นะคะ อ่าส่วนบนนี้เราหลุดไปนะคะ ล่าง หนึ่ง ศูนย์ เด่นที่ศูนย์ วิ่งรูดที่ศูนย์มา เข้าตัวกลับ ออก หนึ่ง ศูนย์ แอดมี ศูนย์ หนึ่ง นะคะพี่น้องจ๋า อ่าแล้วก็ในนอยพิเศษเนาะ สี่ ห้า สอง ล่าง เก้า สี่ เด่นที่สองมานะคะ ถ้าใครนำสองไปเป็นแนวทางก็จะได้ตัวกลับเนาะ แอดก็ย้ำนะคะว่าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับ แต่ถ้าไม่กลับก็เลือกเป็นบางตัวนะคะ ตัวที่ชอบเนาะ ส่วนในน้อยปกตินะคะ สี่ แปด แปด เด่นที่แปดมา ใครนำแปดไปเป็นแนวทางก็จะได้ แปด แปด ล่าง แปด หก เด้งบนเด้งล่างเลยนะคะ ส่วนใน วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี บน เจ็ด เจ็ด เก้า ล่าง ศูนย์ ศูนย์ อ่ะ แอดเน้นไปที่ ศูนย์ ศูนย์ มาจริงๆนะคะ พี่น้องจ๋าดู เมื่อคืนลืมใส่ ศูนย์ ศูนย์ ก่อนมาใส่ ศูนย์ ศูนย์ ปิดท้ายนะคะ พี่น้องจ๋าก็ยินดีกับพี่ๆที่ตาม อ่า สูตรเม็ดเดียวในวันที่หนึ่งด้วยเนาะ วันที่หนึ่ง มาทั้งไทยเนาะพี่น้องจ๋าแนวทางปัง อ่าทุกรอบเลยนะคะ ตั้งแต่หุ้นเลยนะคะ พี่น้องจ๋าออมสินก็มานะของแอด อ่ะส่วนในกลุ่มนะคะ ในกลุ่มก็มาเช่นกันนะคะ แต่ว่า ดูกัน อ่ะที่แยกแอดแยกให้เป็นน้อยๆเนาะในกลุ่มจะแยกวิ่งรูดให้แบบนี้นะคะ แยกวิ่งรูดให้แบบนี้ อ่า มาทุกหน่อยเลยนะคะ พี่น้องจ๋ายินดีด้วยเนาะแล้วก็แนวทางอ่ารัฐบาลไทย รัฐบาลไทยน้องมารวยแมวของแอดนะคะ ที่แอดเล่าให้ฟังเนาะดูนางจับให้ แปด แปด ห้า แปด กับอ่าแปดกับสามตัวเดียวกันแอดก็มาตัดให้นะคะ แล้วก็เข้าไปใน แปด แปด ด้วยเนาะสำหรับนอย อ่าปกตินะคะ สี่ แปด แปด น้องให้ แปด แปด ห้า เกือบแตกสามตัวนะคะ อ่าสาม แปด นั้นไปเข้าไทยเนาะ น้องจะจับแบบนี้ทุกงวดนะคะ รัฐบาลไทยแอดให้จับรัฐบาลไทย จะชอบจับไว้ตัวเดียวแบบนี้ตลอดเนาะงวดที่แล้วนางก็จับสี่ไว้ที่ได้สี่สองแอดก็ได้สี่สองงวดก่อนหน้านั้นได้สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะรอบนี้นางก็จับเลขแปดไว้แบบนี้นะคะพี่น้องจ๋ามาแปดจริงๆเนาะ อ่าก็ยินดีด้วยนะคะถ้าใครอยู่ในกลุ่มเผื่อนำอ่าบางท่านก็ได้ไปนะคะ แล้วก็ในกลุ่มแนวทางรัฐบาลไทยก็ปังเช่นกันนะคะพี่น้องจ๋า แอดเน้นไปที่สองสามเนาะตัวเน้นนะคะส่วนแนวทางเลขทูปนะคะแนวทางเลขทูปก็มานะคะมาในรัฐบาลไทยเช่นกันเนาะ อ่าถ้าใครสนใจทักทายได้นะคะแนวทาง อ่า น้องน้องน้องมารวยจับนะคะแมวชื่อมารวยเนาะน้องมารวยจับแล้วก็อ่าแนวทางเลขทูปแอดลงให้ในกลุ่มนะคะสามารถ ติดต่อสอบถามได้เนาะพี่น้องจ๋าแนวทาง เหมือนรัฐบาลไทยนะคะรัฐบาลไทย แอดเน้นไปที่สองสามนะคะพี่น้องจ๋ารัฐบาลไทยอันนี้ลงให้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่เนาะในกลุ่มแอดจะลงให้ก่อนอยู่แล้วนะคะอ่ารอบนี้เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะทำแล้วนะคะ อ่ะไปกันต่อที่ฮานอยนะคะพี่น้องจ๋าอาจจะพูดยาวหน่อยนะคะก็ อ่าทนทนฟังเอาเด้อพี่น้องจ๋า อ่ะไปกันต่อที่วันที่สองนะคะ อ่าใจเย็นๆเนาะถ้าจะเข้ามาดูแนวทางก็ต้องใจเย็นๆนะคะ อ่าแอดก็ไม่เกินสิบไม่เกินสิบห้านาทีหรอกเนาะส่วนมากก็ สี่ห้า นาที เต็มที่ก็สิบนาทีนะคะอ่า ก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าชื่นชอบค่อยตามนะคะอ่าไม่ชอบก็สามารถผ่านได้นะคะ อ่าทีนี้เรามาดูตัวเด่นในวันนี้เนาะ นี่เด้อ ไอ ดี ไลน์ เผื่อใครเข้าอ่า อยากจะเข้ากลุ่มนะคะพี่น้องจ๋าหรือว่าใครจะไปดูในที่ชุมชนเนาะแอดจะมีสแกน คิว อาร์ Code ลงไว้นะคะสแกนเข้ามาส่งสติกเกอร์ทักทายเนาะอ่าแอดก็จะดึงเข้ากลุ่มอีกต่อหนึ่งนะคะ เราก็จะมีอ่าข้อตกลงกันหน่อยเนาะพี่น้องจ๋า อ่า ก่อนเข้าห้องนะคะ แอดไลน์ตามนี้เนาะบางท่านแอดไลน์เข้าไม่ได้เนาะอ่าสแกน คิว อาร์ Code เอานะเดี๋ยวแอดจะไปโพสต์ไปที่ชุมชนอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับท่านที่ อ่าเพิ่มเข้าไม่ได้นะคะเพิ่มเพื่อนเข้าไม่ได้ อ่ะมาดูตัวเด่นกันนะคะสำหรับตัวเด่นของแอดในวันนี้ก็จะมีสอง มีหนึ่ง แล้วก็มีสี่นะคะพี่น้องจ๋า สอง หนึ่ง สี่นี่พอๆกันเลยเด้อพี่น้องจ๋า อ่ะแต่ว่าต้องอ๋อ แอดจะวิ่งรูดที่สองนะคะ วิ่งรูดที่สองถ้าใครไม่ชอบสองสามารถนำหนึ่งกับสี่ไปพิจารณาดูนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับสองนะคะเรารูดที่สอง สองก็จะมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้านะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะ ว่าจะมีตัวที่ตรงใจกันหรือเปล่าเนาะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันค่ะ นำไปเป็นแนวทางนะคะ อ่ามันเป็นรวมสี่น้อยนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับพี่พี่ เอฟ ซี ที่มาใหม่เนาะแอดก็ลืมเขียนทุกวันเลยเอาสีแดงนี่แหละจะได้เห็นชัดๆนะคะ รวมสี่น้อยนะคะตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี เด้อสำหรับ พี่ พี เอฟ ซี ที่มาใหม่นะคะ อ่าแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนอ่าเพื่อที่แอดลงคลิปแล้วจะได้ไม่พลาดนะคะพี่น้องจ๋าอ่าพรุ่งนี้เรามีลาวพัฒนาด้วยเนาะเดี๋ยวรอก่อนเด้อแอดก็ยังไม่ทำเลยนะคะพี่น้องจ๋า อ่ามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นก็จะมีสองศูนย์ สองสอง สองสาม สองสี่นี่แอดมักหลายพี่น้องสองสี่ สองสี่ แล้วก็สองหกนะคะ สองแปดอ่าถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็นำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะถ้ามีตัวที่ชอบก็ค่อยตามเนาะ อ่าฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยเนาะ แล้วก็พี่ๆท่านไหนเนาะสนใจนะคะพี่น้องจ๋า อยากได้กาแฟไปทานทั้งแบบ อร่อยทั้งหุ่นดีนะคะทานตัวนี้นะคะสนใจติดต่อแอดได้เนาะอ่าฝากในเด้อพี่น้องจ๋าฝากอุดหนุนแหน่ อ่ากาแฟเนาะกาแฟแบบนี้ อ่าทานได้ทานดีทำจากถั่วนะคะพี่น้องจะทำจากถั่วแอดเป็นคนไม่ทานกาแฟเนาะตอนแรกอ่าพอได้ลองทานโอเคติดใจนะคะหุ่นดีขึ้นนะคะพี่น้องจากหุ่นดีขึ้นพะนะ อ่ารูปร่างเราก็กระชับขึ้น ส่วนตัวนี้จะเป็นโปรตีนนะคะผลิตจากถั่วเช่นกันก็จะมีสองตัวนะคะโปรตีน อ่ะสนใจทักทายแอดได้นะคะทักไลน์ส่วนตัวได้เนาะอ่าติดต่อสอบถามได้นะคะ สำหรับโปรตีนบำรุงทั้งผิวพรรณแล้วก็ทำให้หุ่นดีด้วยนะคะพี่น้องจ๋าเซตนี้นะคะติดต่อสอบถามแอดได้นะคะ อ่ามาปั้นหุ่นไปด้วยกันให้พร้อมแนวทางด้วย ขายของพร้อมพี่น้องอ่าฝากอุดหนุนในเด้อค่ะเด้อ อ่ะคลิปนี้แอดก็ฝากไว้เท่านี้นะคะพี่น้องจ๋าฝากเป็นกำลังแรงใจให้ อ่าช่องสาวหวึ่งอ่า ไปเรื่อยๆนะคะก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภ เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีค่ะ